สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาตัดแต่งกิ่งทุเรียน ทุเรียนเล็กนะครับอายุประมาณ2 ปีกว่าๆกลางบ้านนะครับก็คือตัดแต่งกิ่งนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆดูว่า กิ่งนะครับ มันต่ำเกินไปและมีขนาดเล็กนะครับเพื่อผมที่ต้องการที่จะตัดออกนะครับเพื่อไม่ให้มัน แย่งกันอาหารนะครับแล้วก็ต่ำจนเกินไปนะครับเพื่อนๆครับ ให้ตู้มาประมาณสัก7 ถึง 80 เซนนะครับเราตัดเราไว้นะไว้สัก4 ถึง 5 เซนนะครับนี่ครับ ก็3-4 เดือนนะครับ มาแต่งสักครั้งนะครับ เอากิ่งนี้มันรุ่งๆไว้กับเพื่อนๆแล้วก็ เราพยายามเล็มกิ่งไว้ก่อนนะครับแต่งไปเรื่อยๆได้ครับ เพื่อที่ต้องการจะให้กิ่งมันไปกลางนะครับ ไปกลาง เตะออกไปกลางให้ด้วยนะครับพอเราเตะกิ่งมันนี้มากมันก็ไม่ค่อยไปกับเพื่อนๆเพื่อนสมาชิกครับ นะครับ แต่งไปได้ครับแต่งไปได้เรื่อยๆครับ เมื่อกิ่งไหนเป็นปิดรูปิดตรงเราก็ ออกได้เลยนะครับออกได้เลย ตอนนี้ปลูกไว้หลังบ้านนะครับปลูกไว้หลังบ้าน ก็ ส่วนหนึ่งก็เป็นเงาของต้น มะม่วงนะครับ มันก็เลยกิ่งก็ไปหาแดดอย่างเดียวนะครับ ก็กลางบ้านนี้ผมปลูกตั้งไว้ได้ต้นนะครับ แต่ว่า สวยมั่งไม่สวยมั่งนะครับ ก็ วันนี้ก็ได้ หยุดอ่านนะครับหยุดอ่านก็ได้ก้าวมาทวนนะครับได้ก้าวมาแต่งนะครับ ก็ตอนนี้ก็ ดูเลยนะครับว่าผมก็ต้องเอา กิ่งนี้ออกครับกิ่งนี้ออกกิ่งนี้ออก เพื่อที่จะแต่งไว้กิ่งนี้นะครับ มันต่ำเกินก็มัน ลำบากนะครับเวลาต่อไปเนี่ยมันต่ำเกินมันก็ จะทำให้ลำต้นนี่ครับเล็กนะครับ นี่ครับไม่ต้องเสียใจครับไม่ต้องเสียดายครับตัดออกไปเลยครับเพื่อนๆแลกความหมดร่มนะครับไอ้รุ่งมาจากปืนมาประมาณสัก7 ถึง 80 เซนนะครับมันก็จะดีนี่มันกิ่งนี้ครับกิ่งนี้สมบูรณ์นะครับกิ่งนี้สมบูรณ์ เราจะทำให้กิ่งนี้ใหญ่นะครับแล้วก็เนี่ยไอ้ก็เป็น ไอ้กิ่งก็กิ่งนี้ใหญ่ครับเนี่ยครับ กิ่งนี้ก็น่าจะเอาไว้ได้นะครับแต่ว่าด้วยความใหญ่ของกิ่งมันเล่หยิกไม่ทันเปือนนะครับ ก็เลือกที่จะเอากิ่งที่ มันสมบูรณ์ไว้นะครับ เล็กเกินปิดรูปก็ยาวไวครับมันจาครับ มันจาการทำให้การเจริญเติบโตนี่ก็ ท่านอาหารไปเลี้ยงกิ่งอื่นหมดนะครับ ก็ตัดออกได้เลยครับเพื่อนๆครับ แต่ถ้าเรามีเวลาแต่งไปได้เรื่อยๆนะครับเพื่อเป็นการที่ว่า เราไม่ต้องมาเสียใจทีหลังนะครับภายหลังว่าเราพอแต่งไปปั๊บนี่เราจะ เสียดายนะครับที่ตอนนี้ผม เป็นต้นเทียบโยนนะครับ ตรงนี้ผมจะตัดออกเลยครับกิ่งนี้เพราะมันเป็นกิ่งแยกนะครับพอแยกปั๊บมันจะทำให้มันไม่ยาวมาหน้านะครับตัดออกไปได้เลยครับ นี่ครับคือเราแต่งไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่ต้องการให้ก็หมุงไปด้านหน้านะครับ นะครับนี่ครับ ต้นนี้เป็นต้นกูครับเพื่อนๆ แตกยอดดีมากเดินยอดดีมากครับ ก็เลือกที่จะแต่งกิ่งออกนะครับ เลือกที่จะแต่งกิ่งออก บางต้นก็แรงเกินนะครับแรงจัดตายไปบ้างนะครับตายไปบ้างตายไปมั่งเยี่ยวไปมั่งนะครับนี่กิ่งแบบนี้เราตัดออกได้เลยครับแขนงในแบบนี้ครับ เพื่อที่จะต้องการที่จะให้เขานี่ครับแตกไปด้านหน้านะครับแตกไปด้านหน้านี่กิ่งพวกนี้คือกิ่งที่แย่งสารอาหารเลยครับเพื่อนๆถ้าเราไว้เขาใหญ่นี่ครับ ก็จะแย่งสารอาหารจากกิ่งเนี่ยทำให้กิ่งเล็กด้วยนะครับ ตัดออกไปได้เลยครับตัดออกไปได้เรื่อยๆครับนี่ของผม 3 เดือนนะครับแต่งทีนึงนะครับบางทีถ้ามีเวลาว่างก็ผมตัดไปเรื่อยๆครับ ตัดไม่ต้องกลัวมันตายครับไม่ต้องกลัวนะครับตัดไปเรื่อยๆ เล็มตามความเหมาะสมครับ เหมือนกิ่งแบบนี้ก็ตัดออกได้เลยนะครับเพื่อนๆนี่ คือเป็นกิ่งที่ปิดรูปิดตรงนะครับ ไม่ตีวายไรนะครับกิ่งนี้เราวายใหญ่ๆก็มันก็มาชนกับต้นนี้นะครับเพราะมันเป็นต้นกูก็เอาออกได้ครับ เอากิ่งนี้มันสมบูรณ์ไว้นะครับเพื่อนๆกิ่งที่ว่ามันมีอนาคต เหมือนกิ่งนี้มันก็จะมาชนกับ กิ่งนี้จะมาชนกับต้นกลางนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็เราตัดได้เลยครับไม่ต้องเสียใจนะครับเห็นไหมครับ คือเราพยายามจิกให้เขาออกไปกลางเพื่อที่จะ ไม่ให้เขานั่นมาชนกันนะครับ นี่ครับ ตอนนี้มาชนกันนะครับแต่ว่า ข้างนู้นไม่มีนะครับก็เราผมก็เล็มไปได้เรื่อยๆนะครับ โดยผมตัดแล้วนะครับมันก็เนี่ยแต่มันแตกมาไม่ลาครับเพื่อนๆ เพื่อนๆดูมันแตกยอดดีนะครับ ปุ๋ยผมใช้2577นะครับ บางเปือนบางคนก็ใช้633 ติดรองอกอะไรแบบนั้นนะครับแต่เรา บางที่บางปุ๋ยบางโยเที่ยวที่ผมอยู่เนี่ยซื้อไม่ได้ครับก็ต้อง เอาตามนี่ไปก่อนนะครับก็ใช้ดีเหมือนกันครับ นี่กำลังจะลง สูตรอื่นแล้วครับเพื่อที่จะสลับเปลี่ยนนะครับอินทรีย์ เคมีครับเคมีสลับไปเรื่อยๆครับเพื่อป้องกันไม่ให้ดินเสีย นะครับตัดเล็มไปได้เรื่อยๆครับ นี่ครับไว้แต่นู้นตอนนี้กิ่งนี้ก็มัน ปิดตรงอยู่ครับ นี่ครับ กิ่งนี้เปื่อนมันใหญ่มากเลยนะครับมันก็ยังเล็กอยู่ ถึงผมว่าตัดออกเลยดีว่าครับไม่ต้องเสียใจอยู่ครับตอนนี้เป็นต้นที่ผม เสริมรากวันโกนนะครับ ยังไม่ถึงเวลาแกะทีเดียวจะมาแกะเปิดดูด่วนหลังนะครับ อันนี้เป็นต้นหมอนทองครับ ต้นหมอนทองแต่ตอนนี้เป็นต้นเทียบยอดนะครับเพื่อนๆ ต้นเทียบยอดแตกดีครับช่วงนี้ ขนาดสภาพอากาศร้อนแรงนะครับยังแตกดี เดี๋ยวพาไปดูต้นนี้ครับ ตอนนี้ก็ต้องเอาออกครับ ตอนนี้เป็นโรคตบนะครับบางคนซึ่งอันนี้ต้องเอาออกต่ำเกินครับเพื่อนๆต่ำเกิน ต่ำเล็กเกินก็เอาออกเลยครับ เอากิ่งใหญ่ไว้นะครับให้เผื่อก็ให้เขาแตก นี่ครับ ก็มีอะไรเดี๋ยวจะมาถ่ายเพื่อนรับชมแล้วนะครับ วันนี้ก็สักหนึ่งคลิปโปรครับ ก็เป็นการตัดแต่งกิ่งครับตัดแต่งกิ่ง ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม ครับผม